ดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้นะคะคณิตศาสตร์เราจะมาเรียนกันเรื่องการหาผลบวกของจำนวนนับที่ผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน ไม่มีการทด โดยวันนี้นะคะเราจะมาเรียนการบวกโดยการใช้วิธีการบวกแบบแนวตั้งนะคะ จะมีวิธีการยังไงนะคะ นักเรียนไปดูกันเลยค่ะ การบวกแบบแนวตั้งนะคะ มีหลักเกณฑ์อยู่ว่านะคะ นักเรียนจะต้องตั้งเลขนะคะ ให้ตรงหลักกันนะคะ นักเรียนสังเกตที่ตัวตั้งนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บวก ห้าสิบหก ตัวตั้งก็คือตัวไหนคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตที่เลขสาม เลขสามอยู่ในหลักไหนคะนักเรียน อ่ะ สามอยู่ในหลักหน่วย นักเรียนก็เขียนสามให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ สี่อยู่ในหลักไหนคะนักเรียน หลัก สิบ นักเรียนก็เขียนสี่ให้ตรงกับหลักสิบนะคะ หนึ่งอยู่ในหลักไหนคะนักเรียน หลักร้อย นักเรียนก็เขียนหนึ่งให้ตรงกับหลักร้อย ใส่เครื่องหมายบวก ต่อไปตัวที่นำมาบวกนะคะ ห้าสิบหก หกอยู่ในหลักไหนคะนักเรียน หลักหน่วย นักเรียนก็เขียนหกให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ ให้ตรงกับเลขสาม ห้าอยู่ในหลักไหนคะนักเรียน หลัก สิบ นักเรียนก็เขียนห้าให้ตรงกับเลขสี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำเลขมาบวกกันได้เลยค่ะ โดยการบวกนะคะ นักเรียนจะต้องบวกจากด้านขวามือนะคะ ขวามือของครูนะคะ ไปทางด้านซ้าย ก็คือจากหลักหน่วยไปหลักสิบไปหลักร้อย อ่ะ มาดูกันเลยค่ะ สาม สาม บวกเพิ่มไปอีกหก ก็คือการนับเพิ่มอีกเท่าไหร่คะนักเรียน นับเพิ่มไปอีกหก สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้เก้า สี่ สี่บวกเพิ่มไปอีกห้า ก็คือมีอยู่สี่ นับเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ ห้า สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ เก้า หนึ่ง มีตัวเลขให้บวกไหมคะ ไม่มี ฉะนั้นตรงนี้ต้องได้ค่าเป็นอะไรเหมือนเดิมคะ เป็นเลขหนึ่ง อ่ะ คำตอบข้อนี้ได้เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน อ่านพร้อมกันค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ จะได้คำตอบว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บวก ห้าสิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เรามาดูอีก ตัวอย่างนะคะนักเรียน ตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สอง ห้าร้อยแปดสิบสอง บวกกับ สองร้อยสิบหก ใช้หลักการเหมือนกันนะคะ นักเรียนก็คือตั้งเลขให้ตรงหลักกัน บวกจากด้านขวาไปด้านซ้าย อ่านักเรียนสังเกตตัวตั้งค่ะห้าร้อยแปดสิบสอง สองอยู่ในหลักไหนคะนักเรียนหลักหน่วยนักเรียนก็ตั้งสองให้ตรงกับเลขไหนคะ หลักหน่วย แปดอยู่ในหลักไหนคะนักเรียนหลักสิบนักเรียนก็ตั้งแปดให้ตรงกับหลัก สิบ ห้าอยู่ในหลักไหนคะนักเรียนหลักร้อยนะคะนักเรียนก็ตั้งห้าตรงกับหลักร้อยต่อไปทำยังไงต่อคะใส่เครื่องหมายเลยคะเครื่องหมายบวก มาดูที่ตัวที่นำไปบวกนี่อ่านว่าอะไรคะนักเรียนอ่านพร้อมกันค่ะสองร้อยสิบ หก สองร้อยสิบหกนักเรียนสังเกตทีละตัวเหมือนเดิมค่ะเลขหกหกอยู่ในหลักไหนคะนักเรียนหลัก หน่วยนักเรียนต้องตั้งหกให้ตรงกับเลขไหนคะเลข สอง หนึ่งอยู่ในหลักไหนคะนักเรียนหลัก สิบนักเรียนตั้งหนึ่งให้ตรงกับหลัก สิบตรงซึ่งตรงกับเลข แปด สองอยู่ในหลักไหนคะนักเรียนหลักร้อยนักเรียนตั้งสองให้ตรงกับเลข ห้า อ่ะต่อไปมาบวกกันเลยค่ะ สองบวกเพิ่มไปอีกหกก็คือมีอยู่สองนับเพิ่มอีกเท่าไหร่คะนักเรียนหก สองแล้วสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตรงนี้ก็ได้เป็นเลข แปดเขียนให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะต่อไปที่หลักสิบแปด แปดบวกกับอะไรคะนักเรียนบวกกับหนึ่งก็คือมีอยู่แปดนับเพิ่มไปอีกเท่าไหร่คะหนึ่ง แปดแล้ว เก้านักเรียนต้องต้องได้เป็นเลขเก้าเขียนให้ตรงกับหลัก สิบ หลักที่หลักร้อยห้าบวกเพิ่มไปอีกสองก็คือมีอยู่ห้านักเรียนต้องนับเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ สอง ห้าแล้ว หก เจ็ดนี่ก็ต้องได้เป็นเลข เจ็ด ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะขีดเส้นใต้สองเส้น อ่าตอบห้าร้อยแปดสิบสองบวกสองร้อยสิบหกเท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด อีกสักตัวอย่างนะคะนักเรียนเป็นตัวอย่างที่สามเหมือนเดิมค่ะเช่นเดียวกันก็คือนักเรียนต้องตั้งเลขให้ตรงหลักกันนะคะแล้วก็บวกจากด้านขวาไปด้าน ซ้ายมือนะคะ สังเกตที่ตัว เลขตัวตั้งเหมือนเดิมค่ะตัวตั้งเก้า เก้าอยู่ในหลักไหนคะนักเรียนหลักหน่วย แปดอยู่ในหลักไหนคะหลัก สิบ สี่อยู่ในหลักไหนคะหลักร้อยอ่ะใส่เครื่องหมายบวก ศูนย์ที่ตัวที่นำไปบวกนะคะศูนย์อยู่ในหลักไหนคะหลักหน่วยนักเรียนต้องเขียนศูนย์ให้ตรงกับเลขไหนเอ่ยเลขเก้า หนึ่งอยู่ในหลักไหนคะ อ่ะคิดค่ะอยู่ในหลักสิบนักเรียนก็เขียนหนึ่งให้ตรงกับเลข แปด สามอยู่ในหลักไหนคะหลักร้อยนะคะนักเรียนก็ต้องเขียนสามให้ตรงกับหลัก ร้อยก็คือตรงกับเลขสี่ต่อไปเรานำมาบวกกันเลยค่ะเก้าบวกเพิ่มไปอีกศูนย์มีอยู่เก้านะคะนักเรียนบวกไปอีกศูนย์นับเพิ่มไปไหมคะต้องนับเพิ่มไปไหมไม่ก็ได้อะไรเหมือนเดิมคะ เก้าแปดนะคะบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนักเรียนนับเพิ่มไปอีกเท่าไหร่คะหนึ่งนะคะก็ได้เป็นเก้าสี่บวกเพิ่มไปอีก สามนะคะนักเรียนก็ต้องนับ เพิ่มอีกเท่าไหร่คะสามสี่แล้วห้า หก เจ็ด ตอบเป็นเลขเจ็ด ขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ อ่าตอบสี่ร้อยแปดสิบเก้านะคะบวกสามร้อยสิบเท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะคะเป็นยังไงมั่งคะนักเรียนพอเข้าใจกันมั่งหรือเปล่านะคะถ้ายังไงนะคะนักเรียนลองทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ดูนะคะสามข้อนะคะ ว่านักเรียนจะ อ่ะ เป็นไงนะคะเข้าใจหรือเปล่านะคะไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ นี่นะคะแบบฝึกหัดนะคะลองทำดูนะคะนักเรียนมีอยู่ทั้งหมดสามข้อนะคะให้นักเรียนนะคะลองฝึกทำดูเองนะคะที่บ้านนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ขอ จบเป็นเพียงแค่นี้ก่อนนะคะให้นักเรียนนะคะไปลองฝึกทำแบบฝึกหัดเองดูนะคะถ้าเข้าใจหรือว่ามีข้อสงสัยยังไงนะคะนักเรียนก็ถามครูมาได้เลยนะคะทางไลน์ค่ะหรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามค่ะสวัสดีค่ะ